ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอ กับช่างแมวช่างหนุ่ยเลยครับวันนี้นำเสนอทานจะเช็คซ่อมแอร์ อามิน่านะครับอามิน่า อาการนะครับ เย็นไม่ฉ่ำนะครับ นะฮะดูดน้ำยาได้น้ำยาได้40นะครับ ความร้อน250ครับ ไม่เกิน250นะครับวัดเขตวัดอะไรดูวัดตรงนี้นะ
High low
วัด low วัด high ได้นะครับ แล้วก็จากกระแสคอมเพรสเซอร์ทำงาน กระแสอยู่ที่ 7.66 4 6 5 6 7 7 0.2 แต่มีปัญหาเย็นไม่ฉ่ำนะครับเย็นไม่ฉ่ำแล้วก็ใช้ไปสักพักตัด high นะครับตัดความร้อนความร้อนจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คืออาการนี้คือ ที่เป็นแอร์โรงแรมนะครับช่างเขาก็เปลี่ยนไปทุกอย่างนะครับคอมเพรสเซอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ strainer ก็เปลี่ยนใหม่แล้วอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับน้ำยา คอมก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างแล้วก็ยังเย็นไม่ฉ่ำนะครับเดี๋ยวไปดูแอร์ฝั่งฝ้าด้านใน หยุดภาพกัน อยากให้ดู
ถ่ายเตียงก่อน
โอเค มา อันนี้ครับตัวนี้จะเป็นฝั่งฝ้านะครับ ให้ดู เปิดนี่ปิดประตูกันเปิดได้นะครับ โอเค มาดู ตัวนี้ครับ ตัวนี้ cap tube อยู่นี่นะครับเป็นแอร์ประมาณ 18,000 BTU นะครับเพจก็ไม่ค่อยเห็นละ ตัวนี้จะเย็นปกตินะครับตัวนี้เอ้ยตัวนี้จะร้อนร้อนร้อน ท่อ high นะครับ high dryer จะอยู่ในท่อ high ใน คอมเพรสเซอร์นะครับ อยู่ในคอยร้อนแล้วกัน อันนี้ cap tube นะครับนี่จะอุ่นๆนะครับ ช่างแมวก็มาเช็คดูปรากฏว่า เหมือนจะใส่เนี่ยฮะ cap tube ซ้อนกัน2อัน
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวต้องดูอยู่ด้านในอีกตัวนึง
ครับ
เขาไม่ได้เช็คหรือเปล่า นี่ตัวใหม่ใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวนะ จะตัดไหมเนี่ย เนี่ยตัวเก่าจะมีอยู่ นะฮะพอเห็นนะครับเหมือนจะมีตัวเก่าอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่ง ใส่ซ้อนกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยตัวเนี้ยอยู่นี่จะมีตัวเก่า ฉีด2ต่อหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับเนี่ย ลองดูนะครับ ดูแล้วเหมือนเป็น cap tube อีกตัวหนึ่งนะครับ มือล้วงดูถ่ายไม่ค่อยนั่น อันนี้จะเย็นเจี๊ยบเลย อาจจะพอเห็นนะครับเดี๋ยว พอดีกล้องเข้าลำบากแคบนะ ไม่แน่ใจเห็นแล้ว ประมาณนี้นะฮะ ต้องลอง แก้ไขดูนะเพราะว่าช่างเขาลองเปลี่ยนทุกอย่างแล้วนะครับ แม่ก็เช็คดูน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใส่ cap tube ซ้อน cap tube นะเปล่านะครับ ดูแล้วอะไรเขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ช่างแมวก็ช่างหนูก็มาเช็คดูอีกที ใส่ cap tube ซ้อนกัน2อัน ต้องลองดูนะครับเดี๋ยวต้อง ดูดเก็บน้ำยาแล้วก็เชื่อมต่อท่อตรงนี้ตรงนะครับ เชื่อมตรง เอา cap tube ตัวใหม่นี้ออกนะครับตัว ฮะเอามา ไม่ใช่ก็เอาถังเมื่อวานนี่แหละที่ดูด เดี๋ยวต้องขอน้ำเย็นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูดเก็บน้ำยาอะไรต่างๆ โอเคครับ หลายตัวเลยนะครับ เขาบอกเป็นอาการนี้หลายหลายหลายเครื่องเลย ก็มาสาทรนะครับ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวดำเนินการต่อเตรียมขนเครื่องมือกัน ทานข้าวด้วยกัน น่า เอ้ย EMINENT